พี่เตอร์ทำอะไรเนี่ย เออ อืม นี่สวัสดีค่ะ
น้องของน้องลูก
สวัสดีค่ะ
เออน้องนะแบงค์เงินเตอร์
สวัสดีค่ะ โมนี่ค่ะ อังคอย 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 ว่าไงคะ
เอาไว้นี่
เออ น้องพลิกเองแล้วค่ะ กี่เดือนเนี่ย
ไม่ได้หรอกอันนี้ไม่ได้
นี่กี่เดือนแล้วหมู
สามเดือนครึ่ง
สามเดือนครึ่งค่ะ อารมณ์ดีเลยค่ะวันนี้
เอ้ย
ใช่ไหมคะ อาจจะคานด้วย จะคานด้วย ดูขา ดูขา เออ เออ นี่จะคานค่ะ ขาไปแล้วค่ะ นี่เขามาอยู่ท่านี้ได้เองเลย
อืมเก่งแล้ว